วันนี้ไม่เอาศีลกันแล้วนะ คือสมมติว่ายายสุพรตายไปก็ไม่ต้องมีศีลกันสักคนละทีนี้ คือเราคนคนเดียว ไปศีลเป็นของของใครของมัน ที่สำคัญคือศีลนี่ก็ต้อง รอ ออกจากพระเหมือนมี เหมือนขนมนมเนยอ่ะ เหมือนเอาของให้กันได้ คิดว่าให้กันได้ไม่ศีล พอเราที่ผ่านมาชีวิตของเราใช้แต่เป็นสัญญา ก็คือความจำ มันไม่มีปัญญากับสิ่งเหล่านี้ เราก็จะเป็นต้องอย่างนี้แหละ พอไหนทำหน้าที่ไม่มาทำหน้าที่ก็ไม่ต้องมีศีลมีธรรมกันแล้ว วันนี้ออกพรรษาแล้ว บางคนบอกออกพรรษาลาพระเจ้า คือลาพระพุทธเจ้า ไม่รู้ไปลากันที่ไหน ไปลาพระพุทธเจ้าที่ไหน พระเจ้าอยู่ที่ไหนแล้วไปลาพระพุทธเจ้า ก็ช่างประดิษฐ์ประดอย คำภาษาสมัยใหม่เขาเรียกวาทกรรม แล้วก็จำกันมาอันนี้ก็สัญญา เราก็ใช้สัญญาพวกนี้ใช้ความจำพวกนี้ สุดท้ายความจำพวกนี้ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย เพราะนั้นฝากพวกเราทุกคน โดยเฉพาะยิ่งคือคนที่เป็นเข้าวัดฟังธรรมจำศีลภาวนา สามเดือนที่ผ่านมาไม่ต้องคิดอะไรมาก โดยเฉพาะที่เราจำได้ เพราะเลยไปนั้นก็จำอะไรไม่ได้ ความจำของคนมันได้ยาว เอาแค่สามเดือน ที่ผ่านมาสามเดือนก็คือเก้าสิบวัน ส่วนที่เป็นวันพระจริงๆก็เดือนหนึ่งก็สี่วัน สามสี่สิบสองก็คือสิบสองวัน ที่เราบอกเข้าพรรษาสามเดือน ถ้ามาเฉพาะวันพระสมมติว่ามาเฉพาะวันพระจริงๆก็สิบสองวัน ในสิบสองวันนั้นก็ไม่ได้แปลว่าได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง สิ่งที่เราได้จริงๆคือสิ่งที่เราปฏิบัติ จริงๆเราตอบได้ไหมว่ากี่ชั่วโมง ถ้านับเป็นชั่วโมง ผู้ที่เหลือต้องทำมาหากินต้องประกอบอาชีพอย่างอื่น วันหนึ่งไม่กี่ชั่วโมง ยกเว้นคนปฏิบัติ จริงจังเพิ่มปริมาณ กลางวันไม่ได้เอากลางคืน อย่างนี้ก็พอมีโอกาสเพิ่มเติมเยอะ หน่อย ไปที่เหลือก็ได้กันแค่นี้แหละ พระสงฆ์องค์เณรก็เหมือนกัน พ้นสามเดือนเก้าสิบวันไปแล้วก็นับพรรษากัน ได้หนึ่งพรรษา ให้ทุกคนถามตัวเองว่าได้หนึ่งพรรษาได้อะไร ได้วันได้เดือนได้ปี ได้ชั่วโมงผ่านไปจันทร์อังคารพุธศุกร์ ก็นับเอา หลังจากนั้นไม่ได้นับ หรือยังไง อันนี้เป็นข้อคิดที่เราไม่ค่อยได้เอามาคิด เพราะฉะนั้นอยากให้พวกเราดูคนที่เป็นต้นแบบ ดูคนที่เป็นตัวอย่าง ที่จะบอกว่าลาพุทธเจ้านั่นแหละ คือว่าถ้าลาพุทธเจ้าแล้วไปอยู่ที่ไหนทีนี้ เราเจอเจอท่านที่ไหนลาที่ไหนท่านอนุญาตว่ายังไง อวสานลาพระเจ้านะ ลาไปไหนอ่ะ ในเบลาเขียนว่ายังไง ลาเจ็บลาป่วยลาไข้ ลาไปไหนลาไปเลี้ยงลูก ลาไปทำอะไร เพราะฉะนั้นที่เราทำทุกวันนี่ก็ต้นแบบ หรือตัวอย่างที่เราอาจจะไม่ค่อยได้คิด ที่เป็นภาษาเราง่ายๆ วัดเช้าแต่วัดเย็นเหมือนทำวัดไปเมื่อกี้เนี่ยนั่งฟัง พุทธธรรมาสังฆา คือการพรรณนาคุณของพระพุทธเจ้า คือต้องเชิญชมพวกเราทั้งหลาย ให้ชมเชยกล่าวถึงสรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้ามีอะไรบ้างพรรณนาไป ที่ว่าทำวัดเช้าวัดเย็น ธรรมาก็พรรณนาถึงพระธรรม พระสงฆ์แค่นี้หลังจากนั้นเรานึกถึงความดีเสร็จแล้วก็แผ่เมตตาสุดท้าย ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญ การแผ่เมตตา ที่เราทำกันทุกวันเนี่ยก็อยากให้พวกเราทำทุกวัน โดยเฉพาะยิ่งคือทำได้ทุกขณะเป็นเรื่องที่ดี เมตตานั้นเมตตาตัวเอง ในเบื้องต้นก่อน เราก็เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่ได้เฉพาะเจาะจง เรียกอัปปมัญญาคือไม่มีประมาณ เพราะว่าความเมตตาของคนของมนุษย์ก็จำกัดอีก ไม่ได้มีเยอะ เมตตาสรรพสัตว์ทั้งหลายคนทั่วไปไม่ได้ แต่เมตตาจะได้เฉพาะของญาติ พี่น้องกัลยาณมิตรคนใกล้ชิด คนใกล้ตัวเท่านั้นนอกนั้นไม่ได้ ตัวนี้ตัวสำคัญ ถ้าพูดภาษาเราง่ายๆคือ นอกจากนั้นอภัยให้ไม่ได้ คนใกล้ตัวอภัยได้ อภัยให้กันได้แต่คนนอกนั้นไม่ได้ นี่คือความสำคัญว่าทำไมต้องมีความเมตตา ไม่ต้องให้อภัยซึ่งกันและกัน ในบรรดาการให้ทั้งหลาย นอกจากการให้ธรรมะ ซึ่งเราประจำอยู่แล้ว สิ่งที่เรา ควรจะฝึกอยู่เสมอ ก็คือ ให้อภัย เพราะไม่ต้องใช้วัตถุใดๆเลย ไม่ได้สิ้นเปลือง งบประมาณบาทเดียวก็ไม่สิ้นเปลือง แต่เราก็ให้กันไม่ได้ทำกันไม่ได้ เราก็เป็นเรื่องที่แปลก เราก็เป็นเน้นที่โน้นคนยากๆของมากๆเน้นทานศีล โดยเฉพาะอย่างนี้คือทาน เน้นทานเยอะ อันนี้คือข้อแตกต่างอันนี้คือข้อคิด ทีนี้มาดูวิธี เมื่อเรานึกถึงคุณของพระเจ้าพรรณนาคุณของพระเจ้าแล้วอยากให้เป็นภาพลักษณ์ เป็นอัตลักษณ์เป็นภาพลักษณ์ ถ้าพูดง่ายๆคือพระจริยวัตร คือ Patipatha ของพระองค์ เป็นหลัก ต้องบอกให้เป็นหลักว่า พระองค์ ในขณะที่ยัง มีชีวิตอยู่ภาษาเราง่ายๆ พระองค์ดำรงตนอย่างไรในชีวิตประจำวัน คือใช้ชีวิตอย่างไร ทำไม ความแตกต่างระหว่าง พระพุทธเจ้ากับนักวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ถ้าเป็นเชื่อถือได้ก็ต้องการทดสอบทดลอง นั่นคือวิทยาศาสตร์นะแต่ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมไม่มี วิทยาศาสตร์ ทดลองเอาตัว คนทำทดลองไหมไม่มี มีแต่เขาเอาคนอื่นมาทดลอง คนหนูลองยาหนูตะเภาแมวกระต่าย เอาสัตว์อื่นเป็นตัวทดลองทดสอบ คือเอาชีวิตของคนอื่นเราพูดง่ายๆเอาเป็นเอาตาย จึงจะใช้กับมนุษย์ อันนี้คือวิทยาศาสตร์ ถามว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใหม่ ในนั้นมาเทียบดูกับพระพุทธเจ้าของเรา พระเจ้าไม่ได้เอาสัตว์ ทั้งหลายมาเป็น ตัวทดลองทดสอบ เพื่อได้ประโยชน์จากสิ่งเหล่านั้น แต่พระองค์ใช้ตัวเองคือพระองค์เองแหละ ทดสอบทดลองพระพุทธเจ้าของเราเป็นนักวิทยาศาสตร์ ทดลองอย่างไร วิทยาศาสตร์เขาอาศัยเกิดจากการสังเกต พฤติกรรม เช่น ยานะจะทดลองกับแมวกับหนูกับอะไรก็ให้มันกินแล้วก็สังเกตด้วยพฤติกรรมกิริยาอาการไปได้ ถึงจะเอาไปใช้กับมนุษย์ พระพุทธเจ้าของเรานั้น ใช้วิธีสังเกต ตัวเราเองคือสังเกตตา สังเกตหูสังเกตจมูกสังเกตปาก สังเกตใจ โดยเฉพาะยิ่งคือใจ ซึ่งวิทยาศาสตร์มันไม่มี สังเกตใจหรือว่าจิตของตัวเองนะเกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา จนแสดงเป็นพฤติกรรมออกมา เริ่มต้นจากคิด คือความคิดจินตะ หรือจิตตะคือความคิดอันนี้ คิดอะไร คิดไปแล้ว มันเดือดร้อน หรือไม่เดือดร้อนคนที่เดือดร้อนคือใครผู้อื่นหรือตัวเอง ในพระเจ้าสังเกต สังเกตดูตา ตาเห็นรูปแล้วมันเกิดอะไรขึ้น ตาเห็นรูปแล้วเกิดชอบไม่ชอบเฉยเฉย มีสามอารมณ์ขนาดนั้น และจะอยู่กับสิ่งที่เราชอบอย่างไร อยู่กับสิ่งที่เราไม่ชอบอย่างไร ทำไงที่วางใจมันเฉยๆคือเป็นกลางได้ นะนี่คือพระพุทธเจ้านะ หูก็เหมือนกันในลักษณะเดียวกันมันเป็นตัวตั้ง ว่าหูรับมาแล้วรับเสียงมาแล้ว หน้าที่ของมันคือรับเสียงเสียงนั้น พอใจไม่พอใจชอบไม่ชอบ มันก็จะแสดงพฤติกรรมออกมาตามนั้น ปาก ตอนนี้พวกเราก็เก็บเงียบตอนนี้ไม่มีอะไรเห็นไหม เราสังเกตดูว่าในขณะที่เราไม่ใช้ปากเนี่ยเกิดอะไรขึ้น ในขณะที่เราใช้ปากเกิดอะไรขึ้น ปากคิดว่าของสะอาดไหม ปากของเราคือทุกคนเราสะอาดพอไหม และปากเนี่ยเป็นที่เข้าที่ออกของอะไร อีกสักพักก็หยิบเข้าละ สารพัดกุ้งหอยปูปลา สิ่งที่ตามมาคือโรคะ ที่ตามมาเสียดแทง คือโรค แล้วก็ภัย พอโรคยังตามมาด้วยภัย คือความกลัว แต่ว่าตอนที่เอาเข้าก่อนที่เข้าปากแล้วเราไม่กลัว เราไม่คิดว่ามันเป็นภัย ว่ากินแล้วเป็นภัย ภัยคืออะไรโรคโรคคืออะไร ความหวาน สุดท้ายเป็นอะไร ไขมันสุดท้ายเป็นอะไร โรคเกิดจากนี่แหละถ้าเราระมัดระวังตั้งแต่ต้น ภาษาเราสมัยมาว่าต้นทางกลางทางปลายทางต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ ก็คือที่มาไม่งั้นแล้วก็จะยก อันนี้ให้คุณหมอเป็นคนรักษา คุณหมอรักษาตามอาการ ถ้ามันรั่วเอาไปปะไปชุนไปยาเอาไว้ คือให้ยามา ยาก็แล้วบรรเทา มันไม่ได้หายนะมันบรรเทามันลดลงเช่นไข้ มันร้อนก็ลดไข้ มันแปลมันไม่มีนะ ไม่มีหมอคนไหนรักษาแล้วมันไม่มีเลยไม่มี เพียงแต่ลดปริมาณลง เชื้อทั้งหลายแหล่ที่มีอยู่เหมือนกัน เพราะนั้นถ้าเราปรับความเข้าใจใหม่ว่าโอ้พุทธเจ้าของเรานะเป็นนักวิทยาศาสตร์ทดสอบทดลอง ทีนี้มาใช้กับตัวเราเองบ้าง เอามาใช้จริงๆ ในชีวิตจริงบ้างลองสังเกตตาตัวเองไหม ว่ามันเห็นนะมันมันชอบแล้วเป็นยังไงมันชังแล้วเป็นยังไง นั่นแหละคือผลงานของมันนะ นั่นคือตาหูก็เหมือนกัน แต่นี้ถ้าเราไม่ปฏิบัติคือไม่ดูจิต มันก็จะไม่เห็นสิ่งเหล่านี้ สุดท้ายก็โดนสิ่งเหล่านี้ครอบงำ ครอบงำคือชี้นำ ในชีวิตประจำวันของเรา อันนี้คือตัวที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต เพราะฉะนั้นถ้าเราแก้ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ ไม่มีทาง ชีวิตเราจะดีขึ้นในแต่ละวัน ในแต่ละเดือนแต่ละปี ถ้าเราแก้อย่างนี้เอาตัวอย่างพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก่อนหน้านั้นเพื่อไม่มีความข้อหาในทางการปฏิบัติ การใช้ชีวิต ของนักบวชนักพรตในสมัยนั้นเขาทำกันอย่างไรพระพุทธเจ้าทำหมด ไม่งั้นจะกลายว่าไม่เคยทดสอบทดลองจะรู้ยังไงว่ามันผิดมันถูก ไม่เคยกินพริกรู้ได้ไงมันเผ็ด พระเจ้ากิน ว่าพริกมันจะได้รู้ว่าพริกมันเผ็ดยังไง มันจะได้คนอื่นเขาจะได้พูดไม่ได้เพราะนั้นพระเจ้าก็ใช้วิธีทรมานเหมือนกับฤาษีชีไพรนักบวชในสมัยนั้น สารพัดสารเพอย่าง ทรมานทรกรรมเหมือนอดข้าวอดปลา เหลือแต่หนังหุ้มกระดูก สุดท้าย มันก็ไม่เกิดมรรคผลใดๆเลย เพราะนั่นเป็นเรื่องของกาย ที่เราเข้าใจกายก็คือกายจิตก็คือจิต มาคนละส่วนกันคนละเรื่องกายต่อให้ทรมานต่อให้อดข้าวจนตาย มันก็ไม่ได้อะไร แต่จิตมันไม่ได้ตาย ตัวที่ไม่ตายคือจิตแล้วมันไปไหนต่อมันไม่ตาย กายคือดินน้ำไฟลม มันก็ไปตามสภาพของเขาเหมือนตอนนี้ จริงๆศาลาของเราเรา ครบทุกอย่าง ดิน น้ำไฟลมถ้าไม่มีดินน้ำเราเป็นศาลานี้ไม่ได้ แต่เราไม่ค่อยได้คิด เรามองเห็นเป็นแสงสว่างมองเห็นว่าเป็นพัดลม มองเห็นอาคารเป็นตึก มันก็คือดินน้ำไฟลมนั่นแหละ แต่อันนี้มันไม่มีวิญญาณครองคือไม่มีจิต แต่คนเรามีจิต คนกับสัตว์มีจิต แล้วคนกับสัตว์ที่มีจิตแล้ว มันแตกต่างกัน จิตของสัตว์กับจิตของคนมันไม่เหมือนกัน สัตว์พัฒนาไม่ได้ทดสอบทดลองอะไรไม่ได้แต่เราคนนะ เรามีความรู้ ความรู้คือวิญญาณนั่นแหละ ไม่ใช่ความรู้อย่างอื่น วิญญาณก็คือตาเห็นรูปเกิดวิญญาณขึ้นมา แต่ว่าหลังจากเห็นแล้วเกิดอะไรขึ้น ไอ้ตอนนั้นต่างหากเป็นหน้าที่ของเราจะต้องตามไปดู แล้วก็คัดกรอง พิจารณาทุกเรื่องอย่างนี้ อันนี้คือพุทธังสนังกัจฉามิ แค่พุทธังสนังกัจฉามินี่ภาวนาไปครึ่งชั่วโมงไปสามชั่วโมงยังไม่จบ นั้นถ้าเราเอามาใช้ของพวกนี้ เอามาใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นออกพรรษาไม่ออกพรรษาก็แล้วแต่ เอาไปใช้จริงๆ คือเอาของดีที่พระเจ้าใช้แล้ว ได้ผล เป็นประโยชน์ เอามาใช้กับพวกเราบ้าง ตัวเองบ้าง ทุกคน กำกับดูแลควบคุมกายวาจาใจของตัวเอง ได้ เพราะฉะนั้นคนที่ยอดเยี่ยม ถ้าใครควบคุมกายวาจาใจตัวเองไม่ได้ คนอื่นเขาเอาไปคุม ไปถูกจับกุมคุมขังทรมานทรกรรม ต้องให้เขากำกับ อย่างนั้นอย่างนี้สิทธิทุกอย่างที่พึงได้พึงมีพึงเป็นมันไม่ได้ ไปอ้างสิทธิไม่ได้ เพราะตัวเองไปล่วงละเมิดสิทธิของคนอื่นเขา เราเคยไปโทษปัจจัยอย่างอื่นไม่ได้ เพราะนั้นพระเจ้าจึงมาถูกทางที่พระเจ้าทดสอบทดลองคือใช้ได้ ทั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม คือการกระทำทางกาย การทำทางวาจาทางใจก็สามเรื่องแค่นี้แหละ ที่มันส่งผลให้เราไปสูงไปต่ำเป็นดำเป็นขาว ก็เพราะแค่นี้ ทีนี้อยู่ที่เราเลือก เหมือนสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จสังฆราชองค์ที่แล้ว ตอนนั้นบอกว่าสิ่งเหล่านี้ ที่พูดพูดมาทั้งหมดที่ฟังมาทั้งหมดเป็นปีเป็นพรรษาเป็นพันพันปีมานี้ถามว่า เอาไปใช้หรือยัง มันคือทางเลือกเลือกหรือยัง เลือกทางไหน จะไปสูงเลือกหรือยังจะไปต่ำเลือกหรือยัง หรือไม่เลือกอะไรเลย ไม่เห็นอะไรเลยคือไม่เห็นความแตกต่างเลย ว่าทำไมมันถึงแตกกัน กุ้งหอยปูปลาช้างม้าวัวควายมันต่างกันตรงไหนกับคนกับสัตว์กับมนุษย์ เราก็ไม่เห็นความแตกต่างเห็นแต่ว่ามันเป็นสัตว์เห็นว่ามันเป็นอาหาร นั่นเราเข้าใจกันเอาเอง ในขณะที่ถ้ามันคิดบ้าง ว่าเราเป็นอาหารของมันโอ้เดือดร้อนนะทีนี้ เสือคิดว่า คนมนุษย์เป็นอาหารของมัน หามันโหดร้าย เสือดุร้าย แต่เวลาเรามองคนอื่นเป็นอาหารบอกโอ้เป็นอาหารของเราอันนี้อร่อยอร่อย คิดว่าเป็นแค่อาหาร แต่มันคิดว่าทำไมมนุษย์มาดุร้ายจังเลย เออมันก็มีสิทธิ์คิดอะ ว่าอันนี้คือความคิดนะ เพราะนั้น คนเรา จะไปดี หรือจะไปร้ายมันก็อยู่แค่นี้แหละ มันมีไม่ได้เยอะเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครควบคุมกำกับดูแลสิ่งเหล่านี้ได้ คือบอกไม่จำเป็นต้องไปขอกับพระศีล คือแค่รักษากายกับวาจาตัวเอง มันก็เป็นศีลทันทีแล้ว ส่วนที่ไปขอกับพระกลายเป็นโกหกไป มุสาวาทาไปโดยไม่รู้ตัว ออกไปสักพักก็ไปอีกแล้ว ยังไม่ทันไรเลยยังไม่ออกศาลาเลยไปแล้วจะเอาไปทำไมศีล เพราะนั้นอยากให้เข้าใจสิ่งเหล่านี้ถึงบอกว่า ศีลน่ะให้เรา เหมือนกับไหว้พระคือไหว้เองได้สมาทานเองได้ มันจะได้เข้าใจ แล้วก็จะเห็นข้อแตกต่างแทบไปไหนก็ไปขอกับพระ พระก็ให้ให้จังพระ พระใจดี ก็ไม่มีใครพูดสะกิดว่าอย่างนี้บ้างเอา ถ้าพระไม่ให้ศีลเนี่ย พวกเราจะเป็นคนไม่มีศีลนี่เหรอ วันนั้นไม่มีศีลเลยเข้าวัดก็ไม่มีศีลไม่ได้ศีล มันไม่ใช่ เพราะแค่กายวาจาเราสงบเรียบร้อย มันเป็นศีลทันทีเลยในทางปฏิบัตินะเพราะฉะนั้นอยากให้เราเน้นในเรื่องปฏิบัติ จะไปเอาปริยัติมากไป คือความจำคือสัญญา ถ้าเราเอาภาคปฏิบัตินี่แหละ ทุกเรื่องให้เน้นที่ภาคปฏิบัติ เอาแค่ หัวตัวเองให้รอดหัวคือศีรษะคือสมอง คือเอาตาให้รอดเอาหูให้รอดเอาจมูกให้รอดเอาปากให้รอด แค่นี้แหละ ถ้ามันสมบูรณ์ ก็เรียกว่าส่วนบนมันสมบูรณ์ ก็เรียกว่าคอยังอยู่บนบ่า ถ้าตาไม่ดีหูไม่ดีปากไม่ดีเสียหมด คนนั้นถือว่าคอขาด คอขาดแล้ว ผมไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว ก็ตาก็เห็นก็แทนที่เป็นเรื่องที่ดีเป็นอิจฉาตาร้อนไปกระทบกระทั่ง ปากก็วิตกวิจารณ์ เป็นเรื่องของคนอื่นทั้งนั้นเป็นเรื่องภายนอกทั้งนั้น สิ่งเหล่านั้นทั้งหมดทั้งปวง มันไม่เกี่ยวอะไรกับตัวเราเลย เขาจะดีเขาจะเลวขนาดไหน ก็อย่าไปเดือดร้อนคนอื่นเขา มันไม่เกี่ยวอะไรกับเรา ให้ดูตัวเองว่า วันนี้ มันมีความดีอะไรบ้างที่เพิ่มเติม มันมีอะไรที่มันไม่ดี ตัวไหนดีมันจะได้เพิ่ม ตัวไหนไม่ดีมันจะได้ลด แค่นี้เองในแต่ละวันนะ แต่นี่เราไปดูว่าคนนั้นคนนี้คนโน้นไปวิตกวิจารณ์ไม่จบ ร้อยคนร้อยเรื่องพันคนพันเรื่อง ที่ผ่านมาในชีวิตนะวาง พอพอแล้วทั้งชีวิต เราใช้ชีวิตอยู่นี่ก็คือพึ่งพาคนอื่นดูแต่คนอื่น ไม่ดูตัวเองนะ อันนี้คือสำคัญเป็นเรื่องสำคัญมาก อยากให้พวกเราหันกลับมาดูตัวเอง สำรวจตรวจตาดูความบกพร่องของตัวเองตัวไหนมันบกตัวไหนมันพร่อง ก็เติม ให้มันเต็มให้มันมากขึ้น ก็แค่นี้แหละ ก็เชื่อว่าเป็นการปฏิบัติธรรมแล้วโดยไม่ต้องไปหาเดือดร้อนไม่ต้องไปขอศีลไม่ต้องอะไรทั้งนั้น เพราะนั้น ภาษาการที่ผ่านมาของพวกเราทุกคนที่ เข้าวัดฟังธรรมจำศีลภาวนาก็คิดว่า เราคงได้อะไรได้คือได้ความคิดนั่นแหละ เราคิดอะไรได้บ้าง ก็แล้วแต่ สติ ปัญญาแต่ละคนไม่เท่ากัน คือระดับสติปัญญานั้นมันไม่เท่ากัน มันต่างกันตรงนี้ สติปัญญามันฝึกได้ไหมฝึกได้ แต่ถ้าไม่ฝึก มันก็จะเป็นอยู่อย่างนี้ ต่อให้อยู่เป็นร้อยปี มันก็จะเหมือนกับต้นไม้สายน้ำภูเขา เขาก็ยืนอยู่ระยะเท่าอายุคนเกินอายุคนอีก หินแต่ละหินเป็นร้อยเป็นพันปี ต้นไม้บางทีอายุเป็นร้อยกว่าปี ยืนกับคนนะ มันก็ผ่านแดดผ่านลมผ่านร้อนผ่านหนาวเหมือนกันพวกเรา แต่ได้อะไรไหมไม่ได้ชีวิตเราเหมือนกัน ถ้าใส่แค่แดดลมฝนผ่านไปก็นึกเอาว่าตัวเองได้นั่นนี่นู่น ก็ไม่ต่างกัน นั้นอย่าปล่อยให้วันเวลาที่มันเสียไปหมดไป โดยเปล่าประโยชน์โดยไม่เกิดประโยชน์อะไรกับตัวเราเองเลย เราก็จะไม่ได้อะไรเลยชีวิตเรา ที่มีอยู่ ที่เหลืออยู่มันไม่ได้มากอย่างที่เราคิด เวลาที่มันเหลืออยู่จะเหลือเท่าไหร่ ยังไม่รู้เลยอันนี้ยิ่งหนักกว่าอีกควรจะคิดหนัก ส่วนเวลาที่มันเสียไปแล้วหมดไปแล้วคืออายุที่เราได้มา สามสิบ สี่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบปี อันนั้นมันหมดไปแล้ว ได้ก็ได้ไปแล้วเสียก็เสียไปแล้ว ส่วนที่จะได้จริงๆ เท่าไหร่ไม่รู้ เพราะฉะนั้นอย่าประมาท จึงเป็นคำสุดท้ายที่ พระพุทธเจ้าถ้าเราฟังพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าจึงเน้น ประโยคสุดท้ายวลีสุดท้ายคำสุดท้ายที่ฝากพวกเราจริงๆคือประมาทนี่แหละ คำว่าประมาทคืออะไรคือไม่มีสติ ก่อนที่เราฝึกเพื่อเกิดมีสติ คือจะได้ไม่ประมาทนั่นเอง นี่คือความสำคัญ ประมวล คำสอนของพระพุทธเจ้าย่อลงสั้นๆว่า อย่าประมาทคือมีสติ วันที่เราฝึกทุกวันคือฝึกสติให้เรามีสตินั่นเอง ขออนุโมทนาความดีพวกเราทุกคนตลอดทั้ง พรรษาการนี้ที่มีความอุตสาหะวิริยะ ตั้งจิตตั้งใจความเพียร มากน้อยตามกำลังศรัทธาตามโอกาสเวลาตามที่ แน่นอนที่สุดสิ่งที่เราทำนี้แหละ จะเป็น ปัจจัย เอื้อหนุนส่งให้เรา ถ้ากลับมาอีกครั้ง ก็ดีกว่าเก่าแต่ถ้ากลับมาน้อยภพน้อยชาติเป็นเรื่องที่ดีที่สุด พยายามตั้งสัจจะอธิษฐานไว้ว่าการเกิดของเราให้มันน้อยที่สุด ภพชาติที่มีอยู่ให้มันน้อย พอบารหมดไปเสียเวลาไปกับการเกิดแก่เจ็บตายพวกนี้มันไม่รู้กี่ภพกี่ชาติมาแล้ว ตั้งใจ คือเจตนาบ้างว่าอย่างน้อยที่สุดก็คือการเกิดของพวกเรา ถึง เวียนว่ายตายเกิดอยู่ก็จริงแต่ว่าเกิดอีกมาอีกทีต้องดีกว่าเก่า เกิดมาอีกทีเพราะพุทธศาสนาเพราะครูอาจารย์ผู้ปฏิบัติที่ปฏิบัติชอบพบกัลยาณมิตร ถ้าไม่งั้นแล้วมันก็เหมือนกับ ที่เราได้ยินได้ฟังข่าวทุกวันพ่อแม่ลูก ครอบครัว แท้ๆจะฆ่ากัน ฆ่ากันได้ พวกเราคงไม่เจอ ครอบครัวอย่างนั้น เราก็ไม่อยากให้พวกเราเป็นครอบครัวอย่างนั้นแต่คิดว่า คนวัดคนวา ถ้าเข้าวัดฟังธรรมจำศีลภาวนาเนี่ยเราจะไม่เจอครอบครัวอย่างนั้นเด็ดขาด ก็ขออนุโมทนาความดีพวกเราทุกคน ที่กระทำมาเป็นมาตลอดพรรษาการนี้จะมีเครื่องพลวปัจจัยปกป้องคุ้มครองดูแลรักษา พวกเราให้มีความสุขความเจริญอยู่แบบโลกก็เจริญแบบโลกอยู่ทางธรรมก็ให้เจริญแบบธรรม ขอเราทั้งหลายได้มีความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมทุกคนทุกท่านเทอญ